สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ก็ มา ทานส้มตำนะคะ วันนี้มีทั้ง กุ้งสดกุ้งสุกแล้วก็ปูนะคะ ปูตัวละ10 บาทซื้อมา3ตัวนะคะ แล้วก็กุ้งซื้อมาประมาณ35 บาทนะคะ ก็จะได้ กุ้งอยู่หลายตัวหน่อยนะคะเบียร์วันนี้เบียร์เลือกไซส์เล็กๆนะคะตำเองเลยนะคะตำถั่วนะคะตำถั่วทะเลต้องเรียกว่าทะเล แต่ขาดหอยเนาะเลยเป็นทะเล วันนี้ก็จะออกส้มๆหน่อยนะคะ ง่วงนอนมากเลย ร่างกายแบบสภาพไม่ทันนะคะ ก็คือทำงานเข้ากะแล้วเปลี่ยนมาเช้า จากเคยนอนกลางวัน แล้วก็ทำงานกลางคืน แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นทำงานเช้าต้องตื่นแต่เช้าเนาะแล้วก็ไปทำงานแล้วโอ้โหแบบร่างกายแบบสภาพไม่ทันก็คือ เวลาวันหยุดก็นอน นอนไม่หลับอ่ะกลางคืนอ่ะเช้ามาต้องไปทำงานก็เหมือนกับกลางคืนไม่ได้นอนเนาะ ตอนนี้เบียร์ก็พูดมากไปแล้วเนาะก็จะโทรมๆหน่อยนะคะ ดูตาเบียร์เลยเบียร์เหมือนเบียร์ง่วงนอนมากเลย แต่เผอิญวันนี้ ซื้อกุ้งมาเนาะก็อยากจะตำให้ตัวเองซวงๆเนาะก็กะว่าจะกินเสร็จแล้วก็ไปรีดผ้าอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะเผื่อพรุ่งนี้ร่างกายจะได้ตื่นมาทำงานให้สดชื่นแจ่มใสนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเสียงแมวนะคะคุกคลักคุกคลัก กว่าจะได้อัดได้นี่ก็คือว่า ต้องรอให้เพลงเขาดับเนาะตอนนี้ก็มีปัญหากับลูกแมวนะ ว่าจะไม่ตัดต่อเพื่อนๆเอายาวๆเลยเนาะมาพูดมากไปแล้ว ดูดิน้ำส้มตำของ beer benja ก็ น่าแซ่บอยู่นะ <laughs> นี่อันนี้กุ้งสุกนะ ทานคนเดียว กุ้งสุกนะส่วนอันนี้ก็ กุ้งดิบ ล้างโซดาเรียบร้อย กุ้งไซส์ขนาดนี้กำลังน่ากิน ได้มาหลายตัวอยู่นะ เบียร์ก็ขออนุญาตใช้มือด้วยใช้ ช้อนด้วยเนาะ แต่เบียร์ถนัดมืออะ ขนมจีนจะไม่เหนียวนะ เพราะว่า เบียร์เอาขนมจีนที่เขา ทำสำเร็จเนาะ เอามาอุ่นมาต้มใหม่ เพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้มันแข็งเนาะ นี่ค่ะ โห ปู มาทานด้วยกันค่ะ มืดหน่อยขออภัยนะคะ แสงอยู่ตรงนี้ โทรศัพท์เหมือนกับว่ามันไม่ปรับเนาะ หน้าสดๆกันเลยทีเดียวหลังเลิกงานมา กุ้งสด นี่ค่ะ กุ้งดิบ ปู 10 บาท ปูแช่แข็งเนาะ ก็จะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ เป็นมันก็จะเนื้อไม่แน่นเนาะ เนื้อมันก็จะออกฝ่อๆหรอ แต่ ความอร่อยยังคงอยู่นะ ตำถั่วค่ะ ตำมะกอกโกไม่หมด เส้นขนมจีนก็ มัน ไม่เหนียวแล้วเนาะมันจะซุยๆ ลูกมะระค่ะ กับผัก ชะอมเนาะมะระไปเก็บข้างรั้วชะอมข้างรั้ว ใครมาหาเบียร์เบียร์อาจจะไม่ได้คอมเมนต์นะคะ แต่เบียร์กลับไปอยู่นะคะทุกคน เบียร์กลับไปเยี่ยมบ้านทุกคนอยู่นะ แต่ด้วยความที่ว่าเบียร์จะเปิดแล้วก็นอนฟังเนาะก็เลยไม่คอมเมนต์ นอนฟังนอนดู คนไหนคอมเมนต์ ถ้าตายไหวอยู่ก็จะคอมเมนต์นะคะ เบียร์ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่ค่ะ แมวปิดพัดลมให้ตลอดเลย ทำไม ไม่รู้อะ ปรับอะไรยังไงเนี่ย ทำไมกลายเป็นแบบนั้นไปได้ ปรับไม่เปิดแล้ว ปรับไม่เป็นทุกคน ไม่รู้วิดีโอจะเป็นยังไงอะ ทำไมกล้องกลายเป็นแบบนั้นนะ ไม่รู้กล้องเป็นยังไงนะทุกคน เป็นมุมตั้งหรือมุมนอนไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ว่าจะไม่ตัดต่อดูสิ สะอมสดๆ อมข้างบ้านนะคะ ยอดกำลังงาม ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ง่วงอยู่ก็จะซวงขึ้นมาเหมือนกันนะ พักผ่อนน้อย สิวขึ้น นี่ค่ะ โอ้โห เนื้อปูทะลัก เสียดายขนมจีนเนื้อไม่เหนียวเนาะ กุ้งสุก กินคนเดียวจะมุมหมับหน่อยนะคะทุกคน <laughs> ถ้าไปกินกับคนอื่นเบียร์จะเรียบร้อยนะ <laughs> กินคนเดียวเลยมุมมามหน่อยนะ มันอร่อย ฝีมือตัวเองนี่อร่อยสุดละ มันประมาณว่าเราตามใจปากเราเนาะ จะเอารสชาตินะ เบียร์เป็นคนที่กินเผ็ดหวานนิดหน่อย เปรี้ยวนิดหน่อย แต่เผ็ดเนี่ย สองตัวเลยนะ ปาไป 8 นาที 9 นาทีแล้วทุกคน ลิ้นยาวๆ แซ่บ นานได้กิน สวง โป่งโป่ง ลูกแมวดื้อมาก อยู่กับเบียร์จนหมดนะทุกคน แซ่บอีหลีเหรอ หมดถาด <coughs> สะเดิดสะเดิง โอ้โห แซ่บ น่าจะมอมๆหน่อยนะ <laughs> ทำแต่งาน ค่อยได้พักผ่อนเนาะ แมว <laughs> นี่ค่ะ ก็ เช็ดไม้เช็ดมือก่อนนะ <laughs> โหอร่อย มะระ ขอซดน้ำจากบวง เบียร์ไปต้มมาม่า มาใส่เนาะ แต่ก็หลังจบคลิปเนาะ น้ำตำยังแซ่บอยู่เลย คลิปนี้เบียร์ก็ขอลาไปด้วยความมูมมามของเบียร์ด้วยนะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ beer benja นะคะ beer benja ก็มีแต่แนวกินเนาะ แนวทำยังไม่พาทำ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ